วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็มาเติมความสดใสให้กับจักรยานของเราต้อนรับปีใหม่กันดีกว่านะครับผม เอาละปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็วันนี้ที่ถ่ายทำนะเป็นวันคริสต์มาสนะ ก็เลยเดี๋ยวระหว่างที่คุณภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่นะ เดี๋ยวเราแอบ นี่เลยเปลี่ยนผ้าพันแฮนด์นิดนึงดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าพันแฮนด์จาก Silka Nastro Cuscino นะครับ สามจุดเจ็ดห้า ก็คือความหนาของเขานะ เขาบอกว่าเนี่ย best นี่ เป็น Tour Test Winner นะครับ World's Most Comfortable Bar Tape เป็น bar tape ที่สบายที่สุดนะครับ อันนี้ก็มีหลายขนาดนะ ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด จน สามจุดเจ็ดห้า นี่คือหนาสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองใส่กันในระหว่างที่รอคุณ ภรรยาทำไก่งวงกันนะครับ เริ่มแรกเราก็ ใส่ล้อก่อน ใส่ล้อก่อนจะได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆ ส่วน อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็จะมีพวกหกเหลี่ยมนิดหน่อย นะครับ เพื่อจะได้เอาเทป เอา bar end ออก เอาปรับตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะมีเทปพันสายไฟ แล้วก็กรรไกรนะฮะ อุปกรณ์มีเท่านี้ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเวลา เวลา พันผ้าพันแฮนด์นะเขาก็จะพันจากข้างล่างเนี่ย ค่อยๆพัน ขึ้นมานะครับ โดยจะพันจาก ในมานอก อ่ะใช่ พันจากด้านในมาด้านนอกแบบนี้นะครับ พันจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะเราทดลองดู เห็นมีเทรนด์ กำลังฮิตนะครับทันพันจากข้างบนลงไปข้างล่าง ไม่เคยลองเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าออกมา work หรือเปล่า หรือจะเละหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวเราทดลองดูดีกว่า ลองแบบใหม่ๆดู แล้วก็ ที่ชอบอย่างหนึ่งนะครับของ Silka เนี่ยของพวกแบรนด์ที่เขาเป็นแบรนด์ ดีๆหน่อยอ่ะเขาก็จะรับประกันนะ อย่างอันเนี้ยมีปัญหาเรื่อง อ่าเรื่องเรื่อง เรื่องไอ้ปลอกด้านนอกของเขาเนี่ยมันหลุดนะครับ ใช้ไปแค่เดือนเดียวแล้วมันหลุดไอ้ตัว หนังด้านนอกเขาก็เคลมให้เลยนะ ก็ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะว่ากฎกติกาใหม่ของ ยู ซี ไอ นะ คือเขาไม่ให้บีบ hood แหงนเข้ามาหาตัวมากจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่เราไม่ใช่นักแข่ง เพราะฉะนั้น <laughs> เราทำได้ โอเค เริ่มจากเอาผ้าพันแฮนด์ออกก่อนดีกว่า วันนี้อาจจะไม่ได้แบบถ่ายทุกขั้นตอนของแบบว่าการพันผ้าพันแฮนด์นะผม เพราะว่าผมคิดว่าใน YouTube ในอะไรมันมีแบบ มันมี how to เยอะเหลือเกินนะครับ ก็วันนี้ก็จะแบบเป็นแบบภาพรวมแล้วกันนะ อ้อลืมบอกนะ silka ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็มีหลายไซส์ให้เลือกนะ ลองดู ในกล่องของ silka เขาก็จะมี bar end มาให้เรียบร้อยนะ อืม bar end เขา เจ๋งดีอ่ะ อันนี้มีแบบมีตัวล็อกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ bar end เขา ก็บางคนอาจจะถามนะว่าทำไมไอ้ผ้าพันแฮนด์มันต้องมีแบบหลายขนาดหลายไซส์หลายความหนานะ อย่างแรกก็คือเรื่องของความถนัดแหละ บางคนอาจจะถนัดแบบหนาแบบบางนะครับ บางคนซีเรียสเรื่องน้ำหนักก็เอาแบบบางๆหน่อยนะครับผมก็ แล้วแต่บางคนที่ไม่ได้ซีเรียสก็เอาแบบหนาหน่อยเอาสบายหน่อย อันนี้ก็เลยมีหลายขนาดให้ได้เลือกนะครับผม แล้วก็แต่ที่สำคัญเวลา พัน bar end อ่ะก็คือพันออกแบบนี้นะ ก็คือเวลาที่เราจับหรือว่าบิดอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่คลายตัว อืม นี่แหละ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่รอด <laughs> มันมีลายแบบว่า ลายอยู่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีลายใช่ไหมถ้าเกิดพันจากด้านนี้ไป ลายมันถูกกลบไปมันจะไม่สวย เดี๋ยวเรา เปลี่ยนแผนละ เอาแบบเดิมละดีละ เอาล่ะสรุปว่าไม่รอดนะครับ หลายคนที่พันจากข้างบนได้ก็ โอ้โหเยี่ยมเลยนะ แต่ว่า ผมลองแล้ว กลับไปเบสิกดีกว่า โอ้กว่าจะเสร็จ ข้างหนึ่งใช้เวลา นานกว่าที่คิด เดี๋ยวข้างนั้นพักไปก่อนนะไงเดี๋ยวไป กินข้าวคริสต์มาสกับครอบครัวก่อน
ช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็อะไรที่หวังไว้ก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับ เอฟ ที พี พุ่งๆนะครับแบบว่า เอ วี พุ่งกระฉูดนะครับเร็วแรงอย่างที่ต้องการเลยและสุดท้ายก็ต้องขอบคุณไทยประกันสุขภาพนะครับที่สนับสนุนรายการมาด้วยดีตลอดนะครับสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของไทยประกันสุขภาพนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับใจถึงใจไทยประกันสุขภาพ ดูแลสุขภาพนะครับ Happy New Year ครับทุกคน